ลงตั้มบอกว่าอะไรนะ มีลูกสอง มีมีแล้วเหรอ
ฮะ
มีแล้ว
บ้าลูกเลิกอะไร
อ้าวเฮ้ย
ไม่มี
ไม่มีเหรอ
ไม่มี ไปเอามาจากนี่ไง เด็กกำพร้าเหมือนพี่บอยไง เหมือนพี่บอยเห็นพี่บอยทำอยากทำมั่ง
อ๋อ อ๋อโอเค พี่ก็มีแล้วนะ มีลูกสองเหมือนกัน
อ๋อ พี่ ให้ผมปูเหรอ
อ่ะทำไมทำไมจะมีไม่ได้อ่ะ นี่ไง
อ๋อลูกตาตุ่ม
อ่ะ
ลูกตาตุ่มใช่ไหม
เออคิดอะไรแล้ว
เออ
โอ้
โอ้ยเหงื่อตกเหงื่อแตกกันหมดเลยเดี๋ยวตอนนี้
ครับผม ก็วันนี้ไม่ได้เตรียมมาเพลงเดียวถูกป่ะ แต่ว่าก่อนก่อนจะร้องอีกเพลงหนึ่งเนี่ย คืออยากมีส่วนร่วมกับคนที่อยู่ข้างล่างหน่อย หรือว่ายังไงหรือเอาเพลงต่อไป
งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเล่นเพลงนี้จบแล้วเดี๋ยวมาเล่นมาสนุกกันดีกว่ามาสนุกมีเกมมีเกิมมาเล่นมีของแจกป่ะเนี่ยพี่
โอเค มีเกมด้วย
ใช่
แล้วเวลามาร้านอย่างนี้เราต้องแจกอะไรครับ
อ้าวโถเอ้ยพี่มันก็ต้องแจกแบบแจกของแจกอะไรอย่างงี้ไม่ใช่
ถุงยาง อ๋อ
ไปถุงยงถุงยางไหม
อ๋อขอโทษครับขอโทษ
บ้าบอคอแตก
ขอโทษ ขอโทษ คือพอดีเคยไปดูพี่พี่ๆเขาเล่นกันแล้วเขาพูดกันอย่างนี้นะฮะก็เลย
ที่นี่เขาบอกไม่ต้องแจกแล้วฮะพกกันมาเอง
โอเค เอาเป็นว่าเอ่อมาสนุกกับเพลงนี้ก่อนแล้วกันฮะ แล้วเดี๋ยวต่อไปค่อยมาเล่นเกมด้วยกันครับผม
ได้ นี่ข้างในถูกใจนี่
อะไรฮะ
สตรอเบอรี่กันเลยนะตัวนี้
โอ้ย
เพลงวัยรุ่นวัยรุ่นบ้างแล้วกันนะ อ่ะ
พร้อมไหมครับ มือกีตาร์เขาบอกว่าเขาไม่เล่นถ้าไม่มีเสียง
เพราะอะไร เธอจึงทิ้งฉันไป จึงทำให้เธอผิดหวังจึงทำให้เธอเจ็บช้ำมากมายขนาดไหน อ้าว ฉันรักเธอ มากมายเท่าไรเธอยังคงรู้ใช่ไหมว่าเธอนั้นมีความหมายกับฉันขนาดไหน มากเท่าไร ฉันกำลังขอร้องอ้อนวอนเธออย่าไปทิ้งตัวลงคุกเข่ากอดขาเธอเอาไว้พนมสองมือขึ้นกราบกรานเธอโปรดอย่าไปมันคงไม่มีประโยชน์ถ้าคนหนึ่งหมดใจแต่ฉันใจรักยังห่วงใยในชาติของเรายังพอมีคว หมายได้โปรดอย่าจากฉันไป ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลย
ปกติไม่ค่อยชินเท่าไหร่นะฮะปกตินี่ จะสั่นตลอดเวลา
ฉันผิดไป แต่ทำไม แต่ไม่ได้ตั้งใจ ต้นเหตุที่ฉันผิดพลั้งมันจะไม่มีอีกครั้งให้เธอโปรดมั่นใจ
ออกไปเลยออกไปเลย
ฉันขอได้ไหม
จัดไปจัดไปจัดไป
ฉันกำลังขอร้องอ้อนวอนเธออย่าไปทิ้งตัวลงคุกเข่ากอดขาเธอเอาไว้พนมสองมือขึ้นกราบกรานเธอโปรดอย่าไปมันคงไม่มีประโยชน์ถ้าคนมันหมดใจแต่ถ้าตัวเธอยังรักยังห่วงใยและถ้าดีของเรายังพอมีความหมายได้โปรดอย่าจากฉันไป ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลย และหากว่าเธอยังรักยังห่วงใย และหากว่าเธอยังมีน้ำใจให้ฉันหน่อยอย่าปล่อยฉันใจเหงา คอยเรื่อยไป และหากว่าฉันยังดีไม่พอก็จะขอทำดีให้เธอได้หัวใจ ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลย พี่เต๋าพี่เต๋า
เดี๋ยวเดี๋ยวไฟดูด
นึกว่าพี่ตุลเข้าสิง
ครับผม เอาท่อนสุดท้ายเรามาช่วยกันร้องดังๆหน่อยดีกว่า
สุดท้ายช่วยร้องด้วยแล้วกันนะ อ่ะ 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 อ่ะตบมือก็ยังดีมาก
ยกสองมือปรบมือพร้อมกันมา
ฉันกำลังขอร้องอ้อนวอนเธออย่าไปทิ้งตัวลงคุกเข่ากอดขาเธอเอาไว้พนมสองมือขึ้นกราบกรานเธอโปรดอย่าไปมันคงไม่มีประโยชน์ถ้าคนมันหมดใจ
ชะชะชะ
ถ้าเธอยังรักยังห่วงใยและเธอดีของเรายังพอมีความหมายได้โปรดอย่าจากฉันไป ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลย
อีกรอบหนึ่ง
อ้อนวอนเธออย่าไปทิ้งตัวลงคุกเข่ากอดขาเธอเอาไว้พนมสองมือขึ้นกราบกรานเธอโปรดอย่าไปมันคงไม่มีประโยชน์ถ้าคนมันหมดใจแต่ถ้าตัวเธอยังรักยังห่วงใยและเธอดีของเรายังพอมีความหมายได้โปรดอย่าจากฉันไป ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลย
คุกเข่านะฮะจากพี่ค็อกเทล
ครับผม
สนุกไหมฮะชอบไหมครับ ชอบเพลงหรือชอบพี่ฮั่น
เฮ้ยเล่นไปแล้วมึงจะเล่นอีกทำไม
ขยี้ขยี้ไงฮาต้องขยี้
อ๋อ โอเค วันนี้เรามีเกมมานะฮะก็
ใช่
เดี๋ยวเอ่อจริงๆอยากจะ เอาไงดีอ่ะผู้เข้าแข่งขันต้องมี
ต้อง
คุณสมบัติแบบไหนถึงจะขึ้นมาบนเวทีนี้ได้
เออ
ก่อนอื่นก่อนอื่นผมขอน้ำหน่อยได้ไหมฮะ
หนึ่ง
ไม่มีน้ำเปล่าเอาน้ำแข็งแล้วกันครับ
เอาละพี่จันเอาน้ำแข็งมาถูหลังฉันสิ
โอเคหันหลังไป
อ๋อไม่ใช่
หันหลังไปเดี๋ยวพี่ถูให้
ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวใส่ลงไปในร่องแยงตะเกียงผมผมรู้เลย
อ่ะเอ่อคุณสมบัติมีอะไรบ้างครับคนที่ขึ้นมาเล่นเกม
หนึ่งผมยาว
ขอหนึ่งครับ ผมยาว
ผมยาวนะฮะ
คนผมสั้นนี่หมดสิทธิ์ไปแล้วนะฮะ
สอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
คือผมยาวผมสั้นหมดสิทธิ์แต่ถ้าแบบเป็นผมสั้นแล้วอย่างอื่นยาวอะไรเงี้ย
อันนั้นอันนั้นเก็บไว้เก็บไว้ที่บ้านดีกว่า
อ๋อโอเคโอเคงั้นไปต่อคุณสมบัติที่สองครับผม
นะฮะ ขาว ขาว เอ
ขาว
อ
นี่หายไปกว่าครึ่งล้านแล้วนะ
อันสุดท้ายพีคสุด
อันสุดท้าย
อะไรนะฮะ
เดี๋ยวกระเทยเอาขึ้นมาทำไมเนี่ย อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ขึ้นมาสนุกกันแป๊บหนึ่งขอคุณสมบัติที่สาม
อ่าได้ ครับผม อะไรนะฮะ คุณสมบัติที่สามอะไรนะฮะ
อะไรใหญ่ใหญ่
พี่บอกอะไรใหญ่ๆนะ
อะอะไรฮะ หน้าเขาดูไม่สนุกกับเราเลย หน้าเขาอย่างเงี้ย
หน้า หน้าบอก
คือตอนแรกคุณสมบัติที่หนึ่งพี่เขาเป็นอย่างนี้เอาใหม่ ผมยาว
ผมยาว ขาวขาว หมดละ
หมดหมดแล้ว
หมดละ
นะฮะอ่ะ
อ่ะแต่มันมีตัวอย่างไอ้มันมีอย่างอื่นที่แบบแทนความขาวได้
ครับผม
ถ้าคิดว่าหน้าอกใหญ่พอขึ้นมาเลยฮะ สามคน
อันนี้อันนี้ผมก็ไม่เกี่ยวอีกเช่นเคยนะฮะ
เนี่ย ไปกูคนเดียวอีกแล้ว
อ่ะขอกี่คนดี
เรามีอะไรแจก
ขึ้นมาก่อน
อ่ะขึ้นมาก่อน สามคน
ขอแค่สามคนฮะ
ขอแค่สามคน
สามคน
เป็นเป็นเป็นพนักงานของที่นี่ก็ได้นะฮะ
ครับผม
เออ
ขอบคุณสำหรับ
มาแล้วหนึ่งนะฮะ
สุภาพสตรีท่านที่หนึ่งครับ
มาแล้วหนึ่งนะฮะอะไรนะฮะ อ้าวพี่แป๊บนึงแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมไปดูก่อน
พี่ เฮ้ยเอามึง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้า ก็พี่เขาบอกอ่ะ
เดี๋ยวมึงมีปัญหากันที่บ้านกูไม่เคลียร์ให้นะเว้ย
นะฮะ คนที่สองครับคนที่สองมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอเค
โอ้โห บ้าบอคอแตก
ตายแล้ว ตายแล้ว ตามเลย
ครับ
เออแป๊บหนึ่งนะฮะ ทุกคนที่อัดวิดีโออยู่นะครับ ช่วยหยุด record ก่อนนะฮะ วินาทีต่อจากนี้ไปอาจจะมีปัญหากับทางบ้านเป็นได้นะฮะ
อะไรทางโบทางบ้านแม่ผมไม่ว่าแล้วผมโตแล้ว
อ่ะงั้นเอาให้ครบ คนที่สามครับผม
คนที่สามครับผม
สุภาพสตรีท่านนี้ไม่ขึ้นนะ
โอ้โห
มาแล้วคนที่สาม
ฉันกำลังขอลอง เธออย่าไป
ครับผม
มีครับ เริ่มจาก ไม่ไม่ใช่นะฮะ ต้องเรียงผิดแล้ว
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ อันนี้ อันนี้ถูก
เดี๋ยว เกมเกมอย่างเงี้ยมึงมึงดูแบบ
ไม่เรียงส่วนสูงนี่ไง
มึงดูเก่งมากเลยอะ
เหรอ นะฮะสามคนแล้ว
ครับผม เอาเดี๋ยวนะฮะคือวงดนตรีผมตอนนี้นี่แบบใจเต้นตุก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 แล้วอยากบอกว่าทำไมมึงไม่ให้กูมานั่งข้างหน้าวะเนี่ย
มึงให้กูดูอะไรเนี่ยเฮ้ยตรงเนี้ย
เอางี้เกมเรามีมีอะไรบ้างฮะ
เกมเรา อยากอยากอยาก
เขาให้บอกกติกามึงจะไปจ้องตาเขาทำไมวะ
จะไปจ้องตาอะไรเราไม่ได้เคยจ้องตาเลยเนี่ย
เออเกมเรามีทายอะไรเอ่ยแล้วกันง่ายๆ
อ่ะ อ่ะได้
ครับผมแต่ว่าถ้าทายผิด ต้องทำยังไงฮะ
ถ้าทายผิดนะฮะจะให้ทั้งสามคนที่ทายผิดเนี่ย ไม่ไม่ได้อะไรอะไรนะถอดเสื้อบ้าบอคอแตก
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
ใครเนี่ย
พี่พี่บอกว่าถ้าทายผิดถอดเสื้องั้นเดี๋ยวพี่ผู้ชายย้ายโต๊ะมาข้างหน้านะฮะ การที่ย้ายโต๊ะมาข้างหน้าต้องสั่งเปิดเหล้าอีกสองขวดนะถึงจะได้นั่งแถวๆนี้นะฮะโอเคไหมฮะ
ถ้า เราไม่ทะลึ่งเราไม่ทะลึ่งเราเราไม่เราไม่ทะลึ่ง
อ๋อโอเคไม่ทะลึ่ง โอเคครับ
ไม่ทะลึ่ง นะถ้าใครทายผิดนะฮะ ให้ให้ให้ใช้หัวไหล่สองข้างนี้
ครับผม
สายสลับกัน เอาไม่ทะลึ่งหัวไหล่ทำไมอ่ะ
เออก็
เร็วๆหน่อย
ก็ถูก ยังไงนะอ่ะสมมติถามมาหนึ่งคำถาม
พี่ฮั่นไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกัน
ตอบไม่ได้อ่ะ
อ้าวไม่ได้ทำโทษเลย นะฮะ
โอเค
โอเค
กติกามีแค่นี้
กติกาเป็นแค่นี้จริงๆง่ายๆไม่ไม่ลามกไม่ลามก
ง่ายๆนะฮะ ไม่ลามกครับ
ไม่ไม่ลามก นะฮะ
อ่ะ
พี่ฮั่นผม
อะไรนะครับ ชื่อชื่ออะไรเราเราให้เขาแนะนำตัวสักนิดนึงโอ้
ช่วงนี้ช่วงนี้ผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูตกใจหมดเลยพี่เขาเดินมากูนึกว่าถือถือขวดมาฟาดกู
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งสามคนนี้ แฟนมาไหม ไม่มี
ไม่มี
เป็นไงล่ะ
โอเคครับ
นะผู้ชายทุกคนเป็นพยานนะฮะ ผมผมได้ยินได้ยินผิดไง ว่าเอ๊ะทำไมทำไมแม่รู้ว่าโตมาตัวใหญ่ตัวโตอะไรอย่างเงี้ย
เออเออครับผม
คนที่สองเลยครับ
ครับผมสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่ออันค่ะ
ชื่อชื่ออันมีมีต่ออีกคำหนึ่งป่ะ อ๋อไม่มีคำเดียวเปล่าเปล่าพอดีเห็นวัยรุ่นสมัยนี้แบบตั้งชื่อสองพยางค์
อะไร อ๋อ
อะไรเงี้ย
อันยอง
ใช่
อันยองอ๋อประมาณนี้เออ
เอออันยองอะไรเงี้ยครับผม
อันนี้ชื่ออะไรนะ
โบค่ะ
โบ
โอเค
โบ โย
ครับผมอันครับผม
อัน เออ
ก็รู้จักกันแล้วนะฮะ
ครับผม
ก็เชื่อว่าลงจากเวทีไปน่าจะมีหนุ่มมาขอเบอร์อีกหลายคนเลย
ใช่นะฮะนี่
ไม่เกี่ยว
น้องโยนี่ สองเจโบ
อ่ะครับผม
ครับผม
คนแรกเลยแล้วกัน
อ่ะให้พี่ฮั่นเป็นให้เกียรติพี่ฮั่นทายก่อนเลย
คำถามง่ายๆครับผม คนไหนก่อนคนนู้นก่อนอ่ะโอเคงั้นพี่ขยับไปทางนู้นนะฮะ
ได้ ได้ครับผมพร้อมที่จะขยับไปทางนี้
ครับ เดี๋ยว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 
เอ้ามันก็ต้องอยู่กับคนละฝั่งมันจะได้ balance ไง
โอเค ครับผมคำถามแรกมีอยู่ว่า ปลาอะไร
อะไรเนี่ย
มาช้าช้า ปลาอะไรมาช้าช้า
ปลาร้า
ปลาล้าอะไรมุกเก่าเก่าใครเขาจะเล่น อยากรู้คำตอบไหม อ่ะทำตอบตอบผิดต้องทำโทษก่อน
เชิญด้านหน้าเลยครับผม
ครับผม
เชิญด้านหน้าแล้วดนตรีมา
แล้วเดี๋ยวจะให้คำตอบเดี๋ยวจะให้คำตอบ
สายเอวสายเอ้ยไม่ใช่สายเอวเออสายหัวไหล่สองข้าง
เราไม่ สายหัวไหล่สองข้าง แล้วแล้วทำตามจังหวะดนตรี
เขาทำไม่เป็นเดี๋ยวให้น้องโยทำให้ดู อ่าน้องโย น้องโยทำให้ดูหน่อยอ่าหนึ่งสายสายสายสองข้างหน่อยเออนี่อย่างนี้
อ๋อโอเคโอเค
อย่างนี้ใช่ใช่อย่างเงี้ยอุ้ยน่ารักน่ารักที่สุดเลย
ครับผม อ่ะครับ อ่ะดนตรีจัดดนตรีมาหน่อยไปตามจังหวะเพลง ดนตรีมา แรงอีกแรงอีกเฮ้เฮ้เฮ้ เอาเอาเขาเขาเอาหัวไหล่หัวไหล่หัวไหล่สองข้าง
มันนี่เห็นเห็นไหมมันจะมีเบ็ดมันจะมีเบ็ดมันจะมีเบ็ดมาเบ็ด ใส่เข้าไปใส่เข้าไป
อ่ะ โอเค
อันนี้ก็สายธรรมชาติ
ใส่ธรรมชาติ
สายธรรมชาติเดี๋ยวเจอ hardcore เนี่ยเดี๋ยวน้องโยผมเนี่ย
โอเค อ๋อถึงว่าทำไมเรียง โอเคครับผม
ใช่
งั้นไปคนไปคนต่อไปคนต่อไปเอ๊ะเดี๋ยวเอาคำตอบก่อนไหม
เริ่มน้องน้องน้องอันน้องอัน อ่ะคำตอบก่อนดีกว่าคำตอบ
คำตอบนะฮะปลาอะไรมาช้าช้าปลาสโลมาครับผม
ใช่ครับ ปลาปลาอะไรนะพี่
ปลาสโลมาครับ
พี่ครับพี่ไปเล่นหน้าร้านลูก ปลาปลาปลาโลมาสโลมาอะไรอ่ะ
เออไปคนต่อไปฮะ
อ่ะน้องน้อง น้องอัน
อัน
น้องอัน
คนนี้พี่จำแม่นฮะ
ทำไมอ่ะ
ฮะ
ทำไม
มันจำง่าย
อ๋อ
ก็จำเป็นสองพยางค์แค่นั้นจะจำง่ายมากฮะ
อันอ๋อ เป็นอะไรครับ
อันยองแน่ แต่ถามอีกที อะไร
อันยอง
โอเค ครับผมอ่ะคนต่อไปฮะ
อ่ะ นะฮะน้องอันครับผม
เอาคำถามจากเขาบ้าง
น้องอันครับผมผมอยากถามว่า ห้าลบสองเหลืออะไรครับ ฮะ
มึงก็ไม่เอาไมค์ให้เขาเขาจะตอบได้ไหมล่ะ
ตลกอีก อยู่อีกด้านหนึ่ง
อ๋อโอเคอันนี้คนนี้เขาก็ตอบซะด้วยอ่ะ
ห้าลบสองห้าลบสองเหลืออะไรนะฮะ สามทำท่าไงนะ เวลาชูสามชูชูสามทำทำทำไง ไม่ใช่แล้วถ้างั้นผิด มันมันทำอย่างนี้ มันทำอย่างนี้มันผิดครูที่ไหนสอนมันมันทำอย่างนี้ค่ะนะฮะตอนตอนพี่จีบเมียพี่พี่ก็ใช้มุกนี้แหละ
อ่ะเดี๋ยวก่อน เดี๋ยว
ฮะ
คือตอนนี้น้องโตอ่ะคิดคิดอ๋อน้องโย
เฮ้ยพี่ พี่ น้องโตไม่ใช่
โอเคโอเคน้องน้องโย น้องโยคิดในหัวแล้วอ่ะมึงมีเมียแล้วเหรอเนี่ย
ผมบอกว่าตอนผมไปจีบเนี่ยก็ก็ใช้มุกนี้แหละไม่ติดไม่ติด
อ๋อโอเค อ๋อ
จีบจีบไม่ติด
โอเค โอเคโอเคโอเค
เออ
ครับผมอ่ะถ้าเราผิดแล้วก็ต้องทำโดนลงโทษ
อ่ะ เมื่อกี้ผิดต้องทำนะครับลงทำโทษนะครับผมเชิญด้านหน้าเลยจ้ะ
อ่ะ ขอดนตรีหน่อยฮะ น้องอัด
แค่แค่เอาเอาอย่างนี้เองสายเออสายสาย
หัวไหล่หัวไหล่หัวไหล่ซ้ายหัวไหล่ขวา
สายโยทำยังไงนะ โยทำยังไงนะ รอเดี๋ยวโยบอกว่าโยรอตาโย
อ่ะครับผม
เดี๋ยวจะจัดงานมัสแตงให้
น้องอันคะน้องอันคะเอ้ยน้องอันคะไม่โอเค
ไม่ใช่ไม่ใช่อันคะอันคะ
เดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวก่อน คือคือจะสุภาพเรียกน้องอันคะ
ไม่ใช่
คิดไปถึงไหนเนี่ยน้องอัน
อันคะ
เชิญตรงนี้โอเคครับ
ได้ไหมคะเออเอออย่าอย่าไปติดติดกัน
เออ โอโอเค
นะ
เชิญเชิญครับ ก็ไม่รู้จะพูดอะไรละพูดอะไรก็ผิดไปหมดเลยตอนนี้
ใช่เดี๋ยวน้องโตเดี๋ยวอันทะอะไรเอ้ยอันทะอะไรก็ไม่รู้
อ่ะโอเคครับเตรียมตัวมาเตรียมตัวมาซ้ายขวาซ้ายขวา อะไรนะ ทำไมฮะ โอ้เขาบอกว่าเขาขี้อาย
ฮะ
ขี้อายหรือว่าแฟนดุครับ
อันนี้พี่ก็ไปพูดเรื่องแฟนเฟิร์นอะไรเนี่ย เซ็งเลยอ่ะ
ก็เขาเขาเขาให้เขาเท่านี้ก็เท่านี้แล้วกันถือว่าโอเคครับผม
อ่าเท่านี้เท่านี้ ผมมีผมมีงานมาสแตงอยู่ วันนี้ใส่เต็มเลยผมว่า
มึงนำเสนอมา
คนนี้ผมนำเสนอคำถามต้องยากมากๆอ่ะ คำถามต้องยากมากๆ
ครับผม
เซ็นทรัลมีกี่สาขาครับ ว่าตอบไม่ได้ แย่จัง คำถามนี้เตรียมมาแบบ basic มากเลยถ้าเปิดแบบเปิด Google จะรู้เลยนะ ฮ่า
เดี๋ยวก่อนแล้วมึงรู้คำตอบป่ะ
ฮะ
มึงรู้คำตอบป่ะ
แป๊บหนึ่งดิถามพี่กูก่อน ไม่ใช่มันเป็นคำถามไงเดี๋ยวผมจะตอบ
อ๋อโอเคครับ
ใช่พี่พี่ฝากตอนนี้แหละฝาก
อ่ะ
search หน่อย สกิดผมด้วยนะ น้องมาแตงครับเอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ น้องโย น้องโย เออน้องโยน้องโยตอบหน่อยค่ะ น้องโยตอบเท่าไหร่ก็ได้มันผิดหมดแหละ
<laughs>
มันมันคำถามมันไม่
อันนี้มึงอันนี้ตั้งใจมากเลย
ชวน ใช่ตั้งใจมากๆเลยเนี่ยปั้นเลยนะเนี่ยน้องคนนี้จริงๆขึ้นเขาหึ่มหึ่มเลย นะฮะ
อ่ะครับผม
อ่ะ อะไรนะ ตอบว่าอะไรดีอะ ฮะหนูต้องตอบก่อนดิพี่พี่ตอบเลยหนูก็เอาคำตอบพี่มาตอบสิคะ เออ ยี่สิบสองผิดแน่นอนค่ะ เชิญเลยนะคะด้านหน้าเลย ฮะพี่ search ยัง อยากไม่ search เดี๋ยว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 พี่บอกหลังเลิกร้านนะลูก นะเดี๋ยวพอพี่เลิกปุ๊บเดี๋ยว search ปุ๊บหาหาเวลาบอกเลยเบอร์โทรเบอร์โทรไงเดี๋ยวพี่โทรไปบอกก็ได้
เฮ้ยเฮ้ยเอาเอาแบบมาทำได้หลายๆงานไม่ใช่แบบงานเดียวแล้วไม่ได้มาทำด้วยกันอีกเลยอะไรเงี้ยโอเคครับผม
อ๋อ อ๋อเหรอ นะฮะโอเคด้านหน้าเลยครับ
อ่ะ ขอตัวอย่าง
อย่าให้อย่าไปอย่าอย่า
ใครใครจะเป็นตัวอย่างครับ
มีมีเพื่อนไหมมีเพื่อนไหมมีเพื่อนไหม
เออเพื่อนเพื่อนอ่ะ
ที่คิดว่าที่คิดว่างานมัสแตงเหมือนกัน
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำให้ดูเป็นตัวอย่าง
อ่าได้พี่
งั้นถ้าถ้าถ้าพี่ทำให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วต้องทำให้เท่ากันนะทำให้เหมือนกันนะ
ต้องท้ายเหมือนนะ ใส่ให้สุดนะ
ตั้ม พี่ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกแป๊บนึงครับฝากเสื้อก่อนแล้วกัน จัดมา
ดูดูจังหวะเน้นจังหวะเน้น
เอาแค่นี้ง่ายๆ
ใช่ใช่แค่นี้แค่นี้ง่ายๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน มึง
ฮะ
ให้
เอาเลยเหรอ ให้ใส่บัตรเอง ไม่ใช่เขาจะเริ่มเลย
อ่ะโอเคครับ
เอาเลยไหม
อ่ะเอาเลยเอาเลยครับ
ฮะ นับด้วย
นับนับ
โอเคเขาเป็นเชียร์ลีดเดอร์เก่านะฮะ
โอเค
เอาอย่างพี่ one two one two three four
ชะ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 อ่ะถูกใจขอเสียงหน่อยป่ะ ชะชะ ชุชะชะ
เพลงไม่หยุดไม่เลิกจริง พอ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 ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
โอเค ครับผมก็ขอเสียงให้น้องๆทั้งสามคนด้วยแล้วกันครับผม
และ แล้วพี่ของขวัญน่ะ
อะไรฮะ
ของขวัญ
ไม่มีครับ
พูดจริงพูดเล่นเนี่ย
โกหกหน้าตาย ทำไมอ่ะ
อ๋อมี
มีอะไรอ่ะ
ของขวัญ
ฮะ
ของขวัญ มีเปล่า
ไม่มี
ไม่มี
ไม่มี มึงมึงอยากให้ของขวัญเขาเอง
เชิญครับ
โอเค ขอบคุณทั้งสามคนครับผมขอเสียงให้สาวๆด้วยมา
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับผมขอบคุณมากๆครับ น้องบอกเอากูขึ้นมาทำไมเนี่ย
อย่างน้อยก็ได้รู้จักกันแหม
ใช่
ครับผม
นะฮะ
ก็ ยังไม่หมดนะฮะ
ครับผมมีเพลง
วันนี้ก็ขอบคุณทุกๆคนมากๆนะฮะก็
ครับผม
หวังว่า ตอนนี้เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของพวกเราแล้วนะครับคือเราไม่ได้จะไปตายที่ไหนนะฮะเราก็ มันหมายถึงว่า จบโชว์จบโชว์ครับผมก็ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผมที่มานั่งฟังเพลงมาสนุกด้วยกันนะฮะแล้วก็มีส่วนร่วมไปกับ สิ่งที่พวกเรามอบให้ครับผม
ใช่ฮะ
แล้วก็คำพูดใดในวันนี้
ครับผมที่เราพูดคำหยาบหรือว่าเราแสดงกิริยาท่าทางที่ไม่สุภาพออกไปนะฮะอยากจะบอกทุกคนว่าเราตั้งใจนะฮะ
ครับผม ใช่ครับผม มันมันเป็นแบบ สันดานเลยแล้วกัน นะ
มันอยู่ในสายเลือดของพวกเรานะเราเล่นนะครับผมขอโทษด้วยขอโทษด้วยอยากให้ทุกคนสนุก
จะบ้า ไม่ใช่ครับก็ขอโทษด้วยนะฮะขอโทษทุกๆคนด้วยแล้วกันนะครับผมก็อยากให้ทุกคนสนุกแล้วก็
ใช่ครับ ครับ
วันนี้ขอบคุณคนดูทุกคนนะฮะที่นั่งอยู่ตรงนี้นะครับผมขอบคุณ
ครับผม
พี่ๆทีมงานทุกๆคนนะฮะแล้วก็ขอบคุณร้านดรีมด้วยแล้วกันนะครับที่ทำให้พวกเราได้มาเจอกันนะครับผม
ครับผม ใช่ ครับ
หวังว่าเป็นเลขช่วงสุดท้ายทุกคนจะร้องได้แล้วช่วยกันร้องนะครับ
ใช่
ไปสนุกด้วยกันดีกว่าครับมา